ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมื้อนี้เข้ามาส่งรถนะครับบ้านดอนหก ตำบลนาคำนะครับอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีเฮานะครับ มื้อนี้วันที่ 30 ครับ เดือน 10 พ.ศ. 63ครับผม มื้อนี้คุณธีรยุทธ์นะครับ ได้ รถ542มานะครับผมมาส่งรถ มาถามความรู้สึกของเพิ่นที่ รับรถได้รถของเฮาแล้ว เพิ่น ดำเนินการจากอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ เพิ่นรับรถผ่านไหนสินเชื่อผ่านธกสนะครับผม อันนี้เฮามาถามเพิ่นว่าเพิ่นสิมีความรู้สึก จั่งใดนะครับ โอเคนะครับผม
มัน ผมก็ ไปศึกษามา หลายปีครับ มันดูดีมันแบบมันแข็งแรงมันดันได้ครับผมก็เลยชอบ ความแข็งแรงของมัน มันตีดินละเอียด แล้วก็พอใจการ ใส่มัน ที่ผมนี่นะมันก็ทำงานละเอียดดีมาก กำลังก็ดี กว่าแบบ การเก่า
ไอ้รับผ่านไอ้ธกสเฮานี่เฮาไอ้เฮ็ดถ้าเฮาเฮ็ดไอ้เอกสารบ่เป็นทางไอ้คุณธีรยุทธ์จะ ช่วยแนะนำว่าจั่งใดหรือว่าเฮ็ดบ่เป็นแล้วต้องผ่านเจ้าหน้าที่ผมพาไปเฮ็ดบ่
ตอนเริ่มแรกเขาก็ไปติดต่อหัวหน้าธกสก่อนเขาก็ ไป เดินเรื่องเกี่ยวกับที่ดินที่ว่าไป
ประเมินประเมินราคารางวัด
ร่างวัดไปประเมินให้เรียบร้อย แล้วก็ ถ้าเขาผ่านยูโรแล้วก็ ให้เจ้าหน้าที่มันสิดำเนินการ สินเชื่อนี้ได้
แล้วเฮาใช้เวลาประมาณ
ประมาณอาทิตย์กว่าๆครับก็แล้วครับไว้อยู่ครับ
อาทิตย์กว่าๆ
หัวหน้าอนุมัติก็ รับรถได้เลย ก็ ไว้อยู่แหละครับไปเดินเรื่องช่วยก็ไว้อยู่
อันนี้มีความรู้สึกดีๆเนาะ ครับคือรับรถผ่านสินเชื่อธกสครับ
ไว้
ได้ไว
แต่ที่ใจก็
โอ้ถูกใจพ่อ ครับ อันนี้คือเป็นบทสัมภาษณ์นะครับผม จากคุณธีรยุทธ์รับรถผ่านธกสนะครับ แล้วก็ไอ้พ่อแม่พี่น้อง สนใจนะครับผม ถ้าสินเชื่อผ่านธกสหรือว่าถ้าไอ้สินเชื่อผ่านทางร้านนี่ก็สนใจ โทรสอบถามกันได้นะครับ093ครับ3590908นะครับคลิปลงท้ายนี่จะขอขอบคุณคุณธีรยุทธ์นะครับผมแล้วก็ขอบคุณชาวเกษตรกรเฮาขอบคุณที่ปลูกข้าวปลูกน้ำ ให้เฮากินให้เฮาได้เฮ็ดนะครับผม คลิปต่อไปเดี๋ยวเฮามาติดตามต่อไปนะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ